สวัสดีครับท่านผู้ติดตามชมช่องพระตระกูลเก่าทุกๆท่านครับ ผมไพฑูรย์นาคแท้มาพบกับท่านอีกครั้งใน EPs ห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นการนำเสนอการพิจารณาพระสมเด็จรายองค์ โดยใช้ภาพจากกล้อง พันเอ็กซ์ นะครับ ซึ่งตอนท้ายคลิปก็จะมีภาพสวยๆมาฝากด้วยเช่นกัน โปรดอย่าลืมกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดแชร์ตอนท้ายคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระที่ผมจะได้นำเสนอในโอกาสต่อๆไป นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามคลิปก่อนหน้านี้ได้จากลิงก์ที่ผมได้แนบไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ วันนี้เราจะมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นิยม ปกร่องเกศทะลุซุ้มหรือพิมพ์องค์ลุงพุธนะครับ องค์นี้การตัดขอบข้างเรียบร้อย มีแนวกรอบตัดปรากฏให้เห็นทั้งสามด้าน หลังเรียบ เม็ดมวลสารมีให้ชมประปราย เราจะมาดูกันว่าการพิจารณาพระด้วยหลักการการเปลี่ยนแปลงทางเคมีกายภาพของพระองค์นี้ ผลจะออกมาเป็นเช่นไร พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มมีลักษณะเด่นดังนี้ หนึ่ง พระเกศเป็นกรวยฐานแคบปลายยาวแหลมทะลุซุ้ม สอง ใบหน้ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน แก้มตอบคางแหลม สาม เห็นหูเป็นปุ่มรำไรทั้งสองข้าง บางองค์เห็นติ่งหูซ้ายยาว สี่ ลำคอเรียวยาว ห้า ห่มจีวรแบบคลุม ทำให้เห็นลำแขนตั้งแต่หัวไหล่ทั้งสองข้างมีขนาดใกล้เคียงกัน หก ช่วงลำตัวเป็นตัววีท้องเป็นร่อง เจ็ด มีเส้นชายจีวรคมชัด แปด เห็นปลายเท้าซ้าย เข่าขวาและเข่าซ้ายมีขนาดเท่าๆกัน การวางขาเป็นแนวโค้ง เก้า ฐานชั้นบนและชั้นกลางเรียวเป็นเส้นโค้งหงายรับกัน สิบ ส่วนบนของฐานทั้งสามชั้น โค้งหงายรับกับโค้งแนวการวางขา สิบเอ็ด ฐานร่างทึบตันมีรอยยุบเป็นร่องรางตื้นตามแนวยาว ปลายฐานด้านขวาคล้ายหัวมีดพร้าและตัดเอียงมากกว่าด้านซ้าย สิบสอง กรอบซุ้มแก้วด้านขวาระดับศอกขวาหักศอกโค้งเข้าด้านใน ลักษณะโดยทั่วไป บล็อกแม่พิมพ์มีความคมชัดสวยงาม ซึ่งบ่งชี้ว่าเป็นพระยุคปลาย พระมีเนื้อละเอียดวรรณะออกสีขาวใส มีน้ำมันตั้งอิ้วซึมแพร่กระจายตามรูพรุนในเนื้อพระ ผิวลงรักแต่หลุดร่อนจนเกือบหมด คงเหลือชั้นรักบางๆที่ถูกชั้นแคนไซต์ไหลลงไปทับ ให้เห็นเป็นสีดำทึมๆ ของชั้นรักใต้ชั้นแคนไซต์ที่มีผิวมันสะท้อนแสงโดยทั่วๆไป การกัดเซาะและทับถมของชั้นแคนไซต์เกิดขึ้นปานกลาง เกิดชั้นแคนไซต์ทับถมเห็นเป็นเปลือกสีขาวสว่างปกคลุมพื้นผิวที่ราบต่ำที่อยู่ชิดกับพื้นที่สูงชันโดยทั่วไป เม็ดมวลสารพระสมเด็จมีให้ชมประปราย โดยเฉพาะเม็ดมวลสารสีขาวมีให้ชมมากเป็นพิเศษ การกัดกร่อนแคนไซต์บนผิวพระในที่สูงทำให้ผิวพระเปิดมีชั้นบางใสของแคนไซต์ที่เกิดใหม่ปกคลุมอยู่ สามารถมองลึกลงไปเห็นเนื้อในพระสีขาวแป้งเปียกข้าวเหนียว โปร่งแสง มองลึกลงไปเห็นเม็ดมวลสารสีต่างๆฝังอยู่ในเนื้อพระดูหนึบนุ่มในตาสวยงาม ปรากฏการกัดกร่อนบนที่สูงทับถมในที่ต่ำเกิดขึ้นปานกลาง ในพื้นที่สูงเช่นองค์พระฐานพระและเส้นซุ้ม จะถูกกัดกร่อนเอาผิวแคนไซต์เดิมไหลออกไป คงเหลือชั้นบางใสของแคนไซต์ที่เกิดใหม่ปกคลุมอยู่ มองเห็นเนื้อในพระได้ชัดเจน ส่วนในพื้นที่ต่ำ เช่นในซอกแขน ร่องฐานและพื้นฉากหลัง จะถูกสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตที่ไหลลงไปจากที่สูงตามแรงโน้มถ่วง แห้งแข็งตัวเป็นชั้นแคนไซต์ทับถมเป็นเปลือกนอก เห็นเป็นสีขาวนวลปกคลุมอยู่โดยทั่วไป ภาพนี้แสดงถึงผลึกแคนไซต์แบบเกล็ดหรือลาเมล่า ใกล้พื้นที่ลาดชันในหลุมและรอยแตกต่างๆ เป็นผลึกที่เกิดขึ้นไม่พร้อมกันจึงเชื่อมกันไม่สนิท เกิดช่องว่างระหว่างผลึกจนดูเหมือนรูพรุนโดยทั่วไป ผลึกชนิดนี้จะถูกทำละลายด้วยกรดคาร์บอนิกจากความชื้นในอากาศ เป็นสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนต ไหลปรับเกลี่ยและแห้งแข็งตัวกลับเป็นชั้นแคนไซต์แบบผลึกแน่นตันหรือ compact ต่อไป ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมและกาลเวลา ภาพนี้แสดงถึงผลึกแคนไซต์แบบทึบตันหรือ compact เกิดจากชั้นแคนไซต์เดิม ถูกกรดคาร์บอนิกจากความชื้นในอากาศทำละลายหลอมรวมกันเป็นสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนต ไหลเยิ้มอาบผิวบน ก่อนที่จะแห้งแข็งตัวกลับมาเป็นชั้นแคนไซต์ใหม่คลุมผิวไว้อีกครั้ง ผลึกชนิดนี้หากเกิดในพื้นที่สูงชันจะไหลออกไปที่ต่ำกว่า คงเหลือชั้นแคนไซต์ที่เกิดใหม่บางใสมองทะลุได้ แต่ถ้าเกิดในพื้นที่ราบต่ำจะเกิดการปรับเกลี่ยอุดเชื่อมช่องว่างรอยโหว่ในเนื้อผลึกเดิมจนดูราบเรียบ มีผิวเป็นมันสะท้อนแสงตามคุณสมบัติของผลึกแคนไซต์จึงดูเหมือนผิวเปียกแต่แห้ง ส่วนภาพนี้แสดงผลึกแคนไซต์แบบเส้นใยหรือ fibrous จะใช้เวลาในการก่อตัวในลักษณะของ straw ซึ่งเป็นท่อปลายเปิด มีเปลือกนอกเป็นแคนไซต์ภายในกลวงเป็นท่อ สารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตจะไหลไปตามท่อด้วยแรง capillary rise และแห้งแข็งตัวเป็นผนังท่อแคนไซต์ต่อยาวขึ้นอย่างช้าๆ ประมาณหนึ่งในสิบมิลลิเมตรต่อปี ดังนั้นความยาวของเส้นใยจึงบ่งบอกถึงธรรมชาติความเก่าของกาลเวลาได้เป็นอย่างดี แต่ผลึกชนิดนี้ก็แตกหักชำรุดได้ง่าย และอาจจะถูกทำละลายด้วยกรดคาร์บอนิกจากความชื้นในอากาศ กลายเป็นผลึกแบบแน่นตันหรือ compact ในโอกาสต่อไป แนวของการไหลเยิ้มในแต่ละรอบของการเกิดสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตและแห้งแข็งตัวกลับคืนเป็นชั้นแคนไซต์เห็นเป็นแนวลายเส้นคลื่นในบริเวณพื้นที่ลาดชัน เป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญบ่งบอกถึงจำนวนฤดูฝนที่ผ่านมาหรืออายุพระได้เป็นอย่างดี และเป็นหลักฐานธรรมชาติความเก่าที่ควรต้องมีบนพื้นผิวพระสมเด็จแท้ทัน ภาพแสดงความสวยงามของเม็ดมวลสารพระสมเด็จ ทั้งสีแดงอิฐ สีเขียวดินเหนียว สีขาว สีน้ำตาลดำและสีดำ ปรากฏให้เห็นอย่างเป็นธรรมชาติ โดยเฉพาะมวลสารสีขาว มีให้ชมมากเป็นพิเศษ การเยิ้มขึ้นของน้ำมันตั้งอิ๋วที่แทรกซึมระหว่างช่องว่างรูพรุนของเนื้อในพระเห็นเป็นสีน้ำตาลโปร่งแสง เป็นมิติความลึกตื้นดูสวยงาม เป็นเสน่ห์ของพระสมเด็จวัดระฆังและธรรมชาติความเก่าที่ต้องอาศัยกาลเวลา ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ การหลอมละลายของชั้นแคลไซต์เดิมกลายเป็นสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตไหลปรับเกลี่ยเชื่อมอุดรอยแตกให้ยึดโยงเข้าหากัน ดังคำกล่าวที่ว่าพระสมเด็จวัดระฆังจะซ่อมตัวเองได้ก็ด้วยเหตุดังกล่าว ดังนั้นหากพบปรากฏการณ์รอยแตกร้าว มีการประสานเชื่อมต่อกันได้ดีเพียงใด ก็ย่อมแสดงว่าพระได้ผ่านกาลเวลามามากเช่นเดียวกัน เป็นอีกลักษณะธรรมชาติความเก่าที่แสดงถึงอายุของพระได้เป็นอย่างดี คุณสมบัติโปร่งใสถึงโปร่งแสงของชั้นแคลไซต์ที่คลุมผิวภายนอกของพระทำให้ผิวพระดูเหมือนเปียกแต่แห้ง เช่นเดียวกันกับผิวของ flowstone ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในถ้ำหินปูน เป็นผลึกของแคลไซต์แบบแน่นตันหรือ compact ที่เกิดจากการเยิ้มของสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตไหลปรับเปลี่ยนในบริเวณพื้นที่เดิมและใกล้เคียงกัน และแห้งแข็งตัวกลับเป็นชั้นแคลไซต์ ยิ่งทับถมสลับซับซ้อนหลายชั้นเพียงใดก็แสดงถึงอายุพระก็มากตามไปด้วย เป็นอีกลักษณะของธรรมชาติความเก่าที่แสดงถึงอายุของพระสมเด็จได้เป็นอย่างดี เมื่อพิจารณาจากข้อมูลหลักฐานทั้งหมดประกอบกัน สรุปได้ว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบนพระองค์นี้ เป็นไปตามหลักการการเปลี่ยนแปลงทางเคมีกายภาพที่เป็นไปโดยธรรมชาติทุกประการ มีเม็ดมวลสารพระสมเด็จครบถ้วน มีหลักฐานธรรมชาติความเก่าที่ทำเลียนแบบไม่ได้ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังยุคปลาย และปรากฏการณ์ธรรมชาติความเก่านี้สามารถนำไปเป็นแนวทางในการพิจารณาความเป็นพระแท้ของสมเด็จวัดระฆังได้เป็นอย่างดีครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EPs ห้าสิบเก้า ไว้พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ